ครับมาเพิ่มสารอาหารให้กากมันแห้งซึ่งสารอาหารบ่หลายโปรตีนหน่อย
อืม
เฮ็ดให้โปรตีนเพิ่มขึ้นมาได้จังซี่นะครับ
อืม
อันนี้จะใช้วัตถุดิบเป็นกากมันแห้งมาหมักด้วย น้ำหมักยีสต์ ครับ
ถ้าวัดค่าโปรตีนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าเขาหมักแล้ว
ถ้าสูตรนี้เท่าที่ผมเคยส่งวัดนะครับ
เหมาะกับสัตว์ประเภทใดเนี่ยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริญญานาผืนน้อยกับผมมุดดี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีเลยนะครับก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะครับวันนี้ครับประจวบเหมาะครับคือผมเนี่ยกำลังจะเดินทางไปซื้อถังเก็บน้ำที่จะมาใช้กับบ้านหลังใหม่ครับคราวนี้ร้านที่ผมจะไปซื้อก็เป็นร้านเดียวกันที่ผมซื้อมันหมักยีสต์ด้วยก็เลยนึกขึ้นได้ว่าน่าจะทำคลิปพาทุกคนนะครับไปดูร้านเลยดีกว่าว่ามันไปยังไงแล้วตอนนี้มันหมักยีสต์เขาขายราคาเท่าไหร่ยังขายอยู่ไหมมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆร้านนี้มันหมักยีสต์จะขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ไกลๆอะครับเขาก็มาซื้อที่นี่เหมือนกันอย่างเช่นสกลนครลงมาเอามันหมักยีสต์ครับที่ร้านเนี่ยที่ผมกำลังจะไปเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ถือโอกาสไปชมร้านพี่เขาด้วยกันเลยนะครับไปดูกันครับ
ระยะทางระหว่างบ้านผมกับร้านขายมันหมักยีสต์ อยู่ห่างกันประมาณเกือบๆ30 กิโลเมตรได้ครับ ซึ่งก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 15-20 นาทีโดยประมาณ แบบสบายๆไม่ต้องรีบร้อนอะไร ตำแหน่งที่ตั้งของร้านจะตั้งอยู่ในอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอสมเด็จแล้วครับ โดยที่ผมจะเดินทางมาจากฝั่งจังหวัดอุดรนะครับ แล้วเราก็จะตรงไปทางฝั่งจังหวัดมุกดาหารครับ โดยร้านที่เขาจะตั้งอยู่ห่างจากแยกเมื่อกี้ครับประมาณ 4-5 กิโลเมตรได้ ตั้งตระหง่าอยู่บนถนนเส้นหลักเลยครับ ทางซ้ายมือ แล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับเดี๋ยวซ้ายเข้าไปเลย
สวัสดีครับ มาเบิ่งมันหมักยีสต์ นี่ครับก็จะเป็นร้านนะครับที่ ผมมาซื้อมันหมักยีสต์ประจำเลยนะครับ
นอกจากมันหมักยีสต์ที่ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบพร้อมขนขึ้นรถลูกค้าในทันทีแล้ว ภายในร้านยังเต็มไปด้วยอุปกรณ์ทางการเกษตรหลากหลายประเภท ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ภายในฟาร์มเยอะแยะเลยครับ ทั้งบัวรดน้ำ ถังน้ำ รถเข็น ปูนขาว น้ำ EM ยา วิตามิน กากน้ำตาล ปุ๋ย อาหารวัว ผ้าสแลน หนามล้อมรั้ว เยอะแยะไปหมดเลย มีแม้กระทั่งเรือครับผม นอกจากนี้ที่ร้านยังมีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะครับ
ครับผมก็มีโอกาสที่ดีมากครับ เป็นพี่เก่งครับเจ้าของร้านครับ ที่เป็นคนที่ทำมันหมักยีสต์โดยตรงเลยนะครับ
ครับ
ก็จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับมันหมักยีสต์โอกาสดีๆมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม
<laughs> ครับผมเอากระสอบไหนดีสีแดงแรงฤทธิ์ละกันครับ
ครับอันนี้พี่เก่งทำเองเลยเนาะสูตรของตัวเองเลย
สูตรครับผมก็เป็นสูตรจากท่านอาจารย์แล้วเราก็เหมือนกับปรับปรุงสูตรประยุกต์ขึ้นให้ดีขึ้นให้เข้มข้นขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็ได้ผลดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อ่า
ให้ดูนะครับ
นี่
ข้างในก็จะมี ถุงข้างใน อีกชั้นหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้เป็นอาหารหมักนะครับ
อืม
อันนี้จะใช้วัตถุดิบเป็นกากมันแห้งมาหมักด้วย น้ำหมักยีสต์ ครับในน้ำหมักก็จะมีแบบทั้ง วิตามินเกลือแร่แล้วก็สารอาหารที่เป็นโปรตีนจากน้ำหมักยีสต์จังสิไหมครับ
อืม
ครับมาเพิ่มสารอาหารให้กากมันแห้งซึ่งสารอาหารบ่หลายโปรตีนหน่อย
อืม
เพื่อให้โปรตีนเพิ่มขึ้นมาได้จังสิไหมครับ
อืม
ครับยีสต์ก็เป็นจุลินทรีย์ถ้าตามวิชาการจะเอิ้นว่าโปรไบโอติก
อ่า
ครับเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ช่วยทั้งในระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารรวมถึงระบบสืบพันธุ์ด้วย
อืม อืม
กลายเป็นว่าเป็นอาหารชั้นดีเป็นโปรตีนที่ดูดซึมได้เร็วสัตว์กินสัตว์ก็ใหญ่ไวจังสิไหมครับ
อืม อืม ถ้าวัดค่าโปรตีนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าเข้ามาร์กแล้ว
ถ้าสูตรนี้เท่าที่ผมเคยส่งวัดนะครับประมาณ 14-16%
โอ้
ครับผม
อันนี้คือพี่ทรงวัดเลย
ช่วงแรกๆที่เราทำเนี่ยเราจะส่งวัดแต่กับบ่ได้วัดมาโดนแล้วล่ะก็คือ
อืมแต่ก็คือสูตรเก่านั่นแหละ
สูตรเก่านิ่งแล้วก็มีแต่ว่าปรับส่วนผสมบางอย่างตามวัตถุดิบเพิ่มบางเทื่อกับเพิ่มกากน้ำตาลขึ้นเพื่อให้หอมขึ้นจังซี่ไหมครับ
อืม อืม
ก็จะเป็นลักษณะนั้น โปรตีนก็เลยว่าว่าง่ายคือโปรตีนอาจจะหลายกว่าห้ำ2เท่าห้ำโปรตีนจะอยู่ 7-8% มันหมักยีสต์เท่ากับอยู่14-16จังซี่ไหมครับ
อ่า อื
ครับ
ม
ถ้าเราใช้ลำอยู่แล้วเราเฮามากินมันหมักยีสต์ก็จะรู้สึกว่าสัตว์ที่เฮาเลี้ยงอ่ะใหญ่เร็วกว่ากินห้ำอีก
อ๋อ
หรือว่าถ้าเราไม่ใช้หัวอาหารเลยเฮาก็ใส่มันหมักยีสต์ผสมกับห้ำก็ได้เพื่อให้มาจากหลายวัตถุดิบขึ้น
อืม
ครับให้สัตว์บ่ท้องอืดว่าจังซี่นะครับ
อืม อันนี้มันเหมาะกับสัตว์ประเภทใดเนี่ยครับ
สามารถกินได้หมดเลยนะทั้งหมูวัวเป็ดไก่แพะปลาจิ้งหรีดด้วงมะพร้าวทั้งเห็นบ่ทั้งสัตว์ใหญ่
อืม
สัตว์กลางมาแมลงก็ยังกินได้ครับผม
เออ หลายหลายคนย่านว่าเอ๊ะมันหมักยีสต์มันจะมีผลกับพวกเป็ดไข่บ่หรือว่าผมเลี้ยงเป็ดไข่เนาะ
อืม
อันนี้พี่เก่งมองวางเลย
ตามหลักวิชาการเพื่อนก็จะว่ามันหมักยีสต์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับสัตว์กระเพาะเดียว
อืม
แต่กลายว่าเราอ่ะเป็นคนทดลองจริงใช้จริงอย่างมันก็แย่งๆกันกับหลักวิชาการจักหน่อยอยู่ก็เลยว่าให้คนที่อยากลองลองเบิงอาจจะลองหน่อยๆก่อนก็ได้คันย่าน
เลี้ยงเอง อ่า อ่า อืม เออเออเออ
เสียหายยังสิไหมครับแต่อยังพี่มุดดีก็
ครับ ลองมาชุดหนึ่งเต็มๆเลย
ลองมาชุดหนึ่งเต็มๆ 500ตัวนะตอนนั้น
เรา ใช่500ตัวครับคืออันนี้คือผมลองจากนี่แหละสูตรนี่แหละของพี่เก้งนี่แหละครับโดยใช้อัตราส่วนที่เพิ่นแนะนำนะครับก็คือว่าบ่เกิน
ครับ
30% ของอาหารทั้งหมด 100% ก็คือใส่เข้าไปผสมให้แบบเนี้ยตลอดนะครับอย่าไปผสมอย่างอื่นนี่กระสอบเท่าไหร่นะครับพี่เก้งตอนนี้
ตอนนี้วัตถุดิบปรับราคาขึ้นสูงนะครับก็เลยตอนนี้ราคาจะเป็นกระสอบละ100
อืม
บาท25 โลครับผม
อืม ขึ้นตามอาหารสำเร็จเลย
ขึ้นตามอาหาร
<laughs> อาหารสำเร็จไต่ไก่เลยตอนนี้
เพราะว่า แมนครับอาหารสำเร็จไปไกลแล้วก็วัตถุดิบที่พี่ใส่เฮ็ดนี่ก็ขึ้น
อืม อืมอืม
แทบทุกโตเลยครับผม
อื ม
ก็เลยต้องขอปรับราคาแน่แต่พี่ก็ยังมองว่ามันก็คุ้มค่าก็ยังคุ้มค่าอยู่
คุ้มค่า อืม
ที่จะเป็นอาหารลดต้นทุนชั้นดีเลยแหละ
ชั้นดีครับ
ครับผม
ผมสังเกตเห็นว่าผมไปเห็นมันหมักยีสต์หลายๆหม่องที่มันเป็นเหมือนก้อนแป้งอะพี่
อืม
ละเอียดละเอียดอะอันนี้มันต่างกันยังไงมันคนละสูตรบ่พี่หรือยังไงอันนี้มัน
อ๋อก้อนแป้งเหรอครับ
แม่มันเป็นเหมือน
มันจะเละๆบอกว่านี่บอ
ถูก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 ครับ
อ๋ออันนั้นเขาเรียกว่าอาจจะเอาจากกากมันสดที่จากโรงแป้งอะครับ
เออ
เห็นบ่ครับเขาเอิ้นขี้แป้ง ที่มันเละๆ
อ่าอ่าอา
ก็คือออกจากโรงแป้งมาเขาเอามาหมักเลย
อ๋อ
แบบนั้นจะความชื้นจะหลายแล้วน้ำหมักยีสต์ก็จะ บ่สามารถซึมเข้าผิวตรงนั้นได้ดี
อืม
ง่ายคือกากมันที่ออกจากโรงแป้งมายังบ่ได้มาตากให้มันแห้งจังซี่ไหมครับ การตากแห้งก็จะมีข้อดีก็คือจะเป็นการกำจัดไซยาไนด์ที่อยู่ในเปลือกมันกากมันจังซี่ไหมครับหรือสารฟอกขาวที่มาจากกระบวนการผลิตแป้งจากโรงแป้งจังซี่ไหมครับตากแห้งจะดีกว่าน้ำหมักจะซึมเข้าได้ดีกว่าการไฟก็จะง่ายกว่าจะร่วนซุยสารอาหารก็จะเยอะกว่าจังซี่ไหมครับพี่ก็เลยเลือกที่จะเฮ็ดกากมันแห้งหมักยีสต์จังซี่ไหมครับ
อืม อืมอืม เออ อืม อืมอันนี้เป็นกากมันแห้งหมักยีสต์ก็คือสูตรแห้ง
ครับแต่ถ้า แมนครับแต่ถ้าลูกค้ากลุ่มงัวยังสิไหมครับเพิ่นก็อาจจะใส่เปลือกมันล่างยังสิได้เพราะว่ากลุ่มวัวกลุ่มแพะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องจังสิเขาก็อยากให้มันเนื้อมันได้พอได้ยำยังสิไหมครับ
อืม อืม อ๋อ อืมอืม
แมนครับแต่พี่ก็เลยเฮ็ดให้ครอบคลุมทุกสัตว์
แต่แบบนี้คือเนื้อมันโอเคเลยเนื้อมันเหมือนลำแบบ ลำขยำน้ำอ่ะ
อืมใช่ครับ
เออเนื้อมันเหมือนลำขยำน้ำอืมพี่เก่งยังส่งบ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวส่ง
ความชื้นก็ไม่ได้เยอะมากจังสิไหมครับ ตอนนี้
ข้ามเขตบ่
ตอนนี้เว้าตรงๆก็คือพี่แทบจะบ่ได้ส่งเลยงานหน้าร้านก็หลายขึ้นจังซี่ไหมครับแล้วพี่ก็บ่ได้มีเวลาไปส่งถ้ามีทีมงานก็คือว่าจะใช้รถบริการเป็นรถขนส่งถ้าลูกค้ารับค่าขนส่งได้
อืม อืม ก็คอยคุยกันอีกทีหนึ่ง
ก็คุยได้ก็คือพี่ก็จัดให้ก็จะมีทีมงานที่เพิ่นแล่นงานให้พี่อยู่
อืม เขามาเอาไก่สุดอยู่แถวใดเนี่ยพี่
ยโส เมื่อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสกลนี้ยังเป็นลูกค้าประจำ
โอ้
หลายเจ้าครับสกลนี่ก็มาลงมาประจำครับก็ใส่น้ำกันมา4-5
อืม
ปีแล้วพี่เฮ็ดเข้าปีที่6เพิ่นใส่มา4-5 ปีเพิ่นก็บ่เปลี่ยนเลยจังซี่นะครับ
อืม
เพิ่นก็ใส่อยู่ประจำบ่ว่าราคาอาหารหรือว่าสัตว์จะเป็นจั่งใดก็ใส่ตัวนี้อยู่ประจำจังซี่ไหมครับ
ข้อมูล ครบจบ <laughs> จบเลย <laughs> คือผมติดต่อกับพี่เก่งมาฮะหลายแล้วเนาะมันว่างบ่ตรงกันจังเทื่อ
แม่นครับ
อันนี้จับจูดครับผมทักหาเลยเหมือนเช้านี้
ทักมามื้อเช้า
แล้วเขามาเลยเราก่อนหน้านี้พี่แกกำลังประชุมพร้อมนะครับแต่ว่าแกกับปีกเวลาออกมาให้นะต้องขอบคุณพี่เก่งหลายๆครับ
ครับยินดีครับ
ได้ข้อมูลแบบดีมากๆเลยเป็นการอัปเดตราคาพร้อมแล้วก็อัปเดตสถานที่ถามมาหลายครับว่ามันมาจังใดอยู่หม่องใดอย่างนี้นะครับก็นี่แหละครับตามที่ผมพามาเลยเมื่อกี้นี่มาถึง
ครับหรือว่าถ้าผู้ใดมาบ่ถือบ่แม่นคนในพื้นที่ก็สามารถ ค้นหาใน Google Map ได้
ปักหมุดเรียบร้อย
ครับครับ search คำว่ามันหมักยีสต์กาฬสินธุ์วงเล็บเก่งฟาร์มการเกษตรอยู่สามารถตามพิกัดนั้นใน Google Map มาได้เลยก็จะมาถึงตรงนี้เลยนะครับ
โอเคเดี๋ยว ผมขึ้นให้เลย มีครบทุกครบวงจรนี่ถ้าเข้ามานี่นะครับเดี๋ยวนี้ที่กำลังเป็นกระแสอย่างพี่
ตอนนี้ที่พี่กำลังส่งเสริมเกษตรกรก็คือในพื้นที่เฮากาฬสินธุ์เนี่ยปลูกเห็ดฟางหลายอยู่แล้วล่ะเห็ดเฟืองเฮานี่ไหมครับ
อืม ครับ
ครับผมพี่ก็เลยนำสินค้าเกี่ยวกับที่ใส่ปลูกเห็ดเฟืองนี่มาขายอยู่ร้าน
ครบวงจรเลย
และพี่ก็ศึกษาคือกันเหมือนกับมาแนะนำสามารถแนะนำมือใหม่ได้ว่าจะเริ่มต้นจังใด
อืม อืมอืม
จังสีนะครับถ้าเจอปัญหาแก้จังใดจังสีครับอันนี้กับทางร้านก็ยินดีไหมครับผม
อืม อ๋อนี่ครับได้ช่องทางแล้วนะครับได้ช่องทางติดต่ออีกช่องทางหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับ ครับเห็ดเฟืองเห็ดฟางเนี่ยล่ะเป็นเห็ดเศรษฐกิจของบ้านเขาเลยล่ะ
เพจเฟืองเพจปัง อืม
ครับผมเป็นแหล่งใหญ่อันดับต้นๆของประเทศเลยจังหวัดอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์ตอนนี้ลามไปทุกอำเภอแล้ว
กาฬสินธุ์เนาะ อ๋อ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยว จากนี้ก็ ถ้าใครจะสนใจติดต่อกับช่องทางที่พี่เก่งฝากไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดเบอร์โทรขึ้นมุดขึ้นยังไว้ให้นะครับเด้อ
ได้
แต่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เก่งหลายๆที่มาให้ความรู้ครับ
คร
ขอบคุณคัรับสวัสดีครับ
บขอบคุณครับ
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมมาจนเสร็จคลิปถัดไปผมจะพาไปชมฟาร์มเป็ด ไข่นะครับคืออาจจะไม่ถึงกับต้องเรียกว่าฟาร์มก็ได้เพราะว่าจำนวนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ จำนวนไม่สำคัญแต่สำคัญตรงที่ผู้เลี้ยงคนนี้หรือว่าป้าท่านนี้ครับเขาลงเป็ดกับผมมาแล้ว 3-4 ชุดแล้วมั้งครับแล้วผมก็ รู้สึกแบบเฮ้ยอยากรู้อะว่า เพราะอะไรเขาถึงยังคงเลี้ยงเป็ด ได้ยาวนานขนาดนี้ครับเขามีเคล็ดลับหรือมีวิธีอะไรผมก็เลยอยากจะพาทุกท่านไปดูอย่าพลาดนะครับคลิปถัดไปเจอกันครับไป
ถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าจะดูคลิปต่อไปในช่องก็สามารถกดด้านซ้ายได้เลยนะครับผม